ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับสามหนุ่มเหมือนเดิมนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมีหัวข้อที่น่าสนใจมั้งมาให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับอ่ะคุณดอมครับ
ครับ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 ว่าไงครับ
อ่าวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้ออะไรครับ
อ๋อหัวข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยคือสี่เทคนิคพิชิตใจสาวครับ
โอ้สีเทคนิคพิชิตสาว
โอ้
เห็นไหมน่าสนใจไหมเห็นไหมน่าสนใจเปล่ามาวินน่าสนใจเปล่า
มีมี
เออก็สนใจก็ได้ครับน่าสนใจก็ได้
แซมเห็นไหมน่าสนใจไหม
ไม่เป็นไรผมมีสีเทคนิคของผมเอง
อ่ะเจออ่ะไปดูฟังเทคนิคของผมก่อนดีกว่าป่ะ
ข้อแรกคืออะไรครับคุณดอม
ก็เป็นอ่าเรื่องที่มาจากสังคหวัตถุสี่นะครับซึ่งเขาบอกไว้ว่าข้อแรกเนี่ยคือการให้ทานการให้ทานคืออะไรครับคุณมาวิน
คือการที่เราไปขอเขาครับแล้วเขาให้เราเนี่ยก็คือการให้ทานอย่างหนึ่งนะครับ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราควรจะไปเขาครับไป
ที่จริงเราเราต้องให้เขาเปย์เราครับเขาจะได้ได้ทานเราเขาจะได้มีความสุขนะนี่คือการให้ทานที่ต้อง
อ๋อ เราอะ เราอะได้ทานเขาอะได้บุญไป
ถูกต้องครับถูกต้อง
เออเออตามนั้นดีมากดีมากต่อต่อ
อ่า ข้อที่สองเนี่ยก็คือการพูดจาให้ไพเราะเข้าไว้คุณต้องหยอดเขาอันนี้คือเทคนิคครับต้องหยอดเขา
หยอดนี้ที่เวลารถไม่ขยับ
นั่นมันจอดหรือเปล่าครับ
อ่า
สุดยอดไปเลยครับโอ้โหไปข้อที่สามมาดีกว่าไปโอ้โหข้อที่สามเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเนี่ยให้ทำตัวให้ประโยชน์กับเขาก็คือไปเป็นเบ๊นะครับ
เบนี้ที่เวลารถก่อนจอด
นั่นมันเบรกครับนั่นเบรกครับ
เอ้ยเกือบละเกือบละ
อ่ะอ่ะเอ่อช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าการเป็นเบ๊เนี่ยก็คือไปทำอะไรก็ได้ที่แบบเออไปลดภาระของเขาอ่ะเช่นมาวินไปกับแฟนก็ไปถือของให้เออ
ผมผมน่าจะไม่ไม่น่าจะลดนะน่าจะเพิ่มภาระให้มากกว่าไม่น่าจะลดให้นะจริง
ใช่ไหม เนี่ยลดภาระไงให้เขาไง
หมายถึง หมายถึงลดภาระให้เขาเพิ่มภาระให้เรา
เออ ใช่
ๆแต่ผมน่าจะกลับกันอะลดภาระให้ผมแล้วเพิ่มภาระให้เขาอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะถูกกว่า
อ๋อมาสายนี้เหรอ
อ๋อ
<laughs> โอเค
ขายนี่เลย
แต่แต่ละแต่ละคู่ไม่เหมือนกันไม่เป็นไร
อ่ะ ใช่
เข้าใจ
แล้วแต่เขาไปครับแต่ละคู่อยู่ที่ว่าคุณเป็นคนยังไงช่างมันเถอะข้อที่สี่เนี่ยเป็นข้อที่ยากที่สุดเลยรู้ไหมครับคืออะไร
คืออะไรครับ
คือการทำให้สม่ำเสมอไงเวลา
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือน
ทำให้เขาให้เสมอต้นเสมอปลายเข้าไว้
เหมือนคุณดอมใช่ไหมฮะแรกๆก็ดีเนี่ยหลังๆก็เริ่มเจ้าชู้อย่างนี้หรือเปล่า
เอ่อครับไม่ใช่แล้วโว้ย
ข้อข้อนี้ง่ายสุดเลยดอมยากตรงไหนวะง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียว
อ่ะ อ่ะง่ายยังไง
ใช่ใช่ใช่นิดเดียวอะที่เหลือยาก
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
นะ
ใช่ที่เหลือยากหมดใช่ที่เหลือยากหมดอืม
นิดเดียว
ทำไมอ่ะ
ก็ก็มันง่ายนิดเดียวอะที่เหลือยากหมด
อ๋ออ่ะ
พูดถึงเรื่องนี้นี่พวกคุณนี่มีประสบการณ์อะไรบ้างไหมอะ
อืม
อืม อืม
อืม ขอเชิญแซมก่อนเลยครับ
อืม
เนี่ยผมผมผมพูดก่อนก็ได้อะผมพูดก่อนก็ได้
เอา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 ก่อนเหรอ
อาๆ
ผมเปิดให้
ๆ ๆ โอเค
เลย
อ๋อโอเคโอเคมาวินจัดไป
คือ เรื่องของผมเนี่ยมีอยู่ว่าผมไปแอบชอบรุ่นพี่คนนึงใช่ไหมแล้วผมก็ ใช้หลักการนี้เลยไปแบบ ไปพูดพูดหยอดทุกวันเลย จริงๆพอพูดหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ พอเริ่มคำพูดเริ่มใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่เราใช้ได้คือเงิน ผมก็เริ่มไปเปย์เขานะ สุดท้ายก็ไม่ได้ครับ
ทำทำไมทำไม่ได้มีมีแฟนก่อนหรือว่า
อืม เพราะว่าผมหล่อเกินไปครับเขาเลยไม่เอาครับ
อ๋อเขารับไม่ได้โอ้โหนี่มันหล่อเกินไปเออ
ใช่
ยอด นี่มันหล่อจริง
เออ
ๆ เลย
ไปดอมเลยน้อง เอาเลย
ดอมนะฮะ
ครับ ก็เรื่องของผมเนี่ย เกิดจากการที่ว่าผมย้ายโรงเรียน ใช่ไหมครับ ก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง
สวยไหมครับสวยไหมครับ
ในสายตาผมเขาสวยมาก ฮั่นแน่ ฮั่นแน่
นี่ในสายตาเอ้ย
ประกาย เปล่งประกาย
แบบ เห็นครั้งแรกก็รู้สึกโดนใจเลย ผมเลย ไม่
ใช
ผมเลยป่ล่อยให้ผ่านไปก่อน
เล
อะ
ย
ไปมา ๆ เขาอยู่ห้องเดียวกับผม
เฮ้ย
ผมเลยทำการหยอดเขาทุกวัน ทำงานกลุ่มก็ไปทำงานกับเขา หยอดทุกวันเลย
ที่เขาที่ดอมหยอดได้เนี่ยเพราะเขาเป็นกระปุกออมสินใช่ไหม
อันนั้นมันออมเงินหรือเปล่าครับไม่น่าจะเป็นหยอด
เอาก็มันหยอดได้อ่ะก็กระปุกออมสินมันก็หยอดได้ไง
อ๋อหยอดเหรียญ หยอดเหรียญ
เออ
ครับ
พอพอปาเปียไปเข้าเรื่องเดิม
อา <chuckles> อา นั่นแหละ กำลังจะพูดเลยว่า เนี่ยหยอดเหมือนหยอดเหรียญแบบกระปุกออมสินเลย ออมเงินวันละนิด วันละนิด วันละนิด
อ๋อเหมือนเหมือนน้ำหยดลงบนหินใช่ไหมฮะ
ใช่ มันก็จะกัดเซาะไปเรื่อย
ทุกวันหินยาก่อน
ๆ เออ หินก็จะกร่อนลงไป
อ๋อ
นับภาษาอะไรกับหัวใจ
อืม
<laughs> ปลายเพลงขึ้น
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับประสาอะไรกับหัวใจ
โอเคต่อครับต่อต่อ
โอเคมาต่อ ดอมบอกพอกูไม่เล่าแล้ว
ก็
อ้าว
<chuckles>
ยังไม่จบเลยคุณดอม
ก็ หลังจากนั้นผมก็ หลังจากที่ผมไป เขาเรียกอะไร ไปกัด <chuckles> หยอดเขาทุกวันอะ <chuckles> ใจเย็น
ไปจัดเลยเหรอไปจัดเลยเหรอ
เหมือนน้ำกัดเซาะลงหินไง
อ๋อ
เออ นะ
อ๋อ
นะ หยอด
เออ
อา ก็แบบ เขาก็มาถามแล้วแหละว่า "ชอบเราเหรอ?"แต่ผมบอกเลยว่า
แล้วคุณดอมตอบว่า
"ไม่หรอก ผมดีเกินไป"
ตึงโป๊ะ
คือว่าทำไมทำไมคุณดอมไม่มีแฟนนะครับ
อืม
เข้าใจ
<chuckles>
ไม่ต่างจากผมมากเลยนะเนี่ย
อืมตามนั้นเลย
เออ
ตามนั้นเลย
ต่อไปคุณ
ไป
คนสุดท้ายแล้วคุณอะ คุณแซม ยังไง
เลยคนสุดท้ายไม่
มีเรื่องเปล่า?
อ่ะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับขอบคุณ
ต้องหนีไป ไปไม่ต้องหนีกลับมาเดี๋ยวนี้
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาก็ได้เอ่อส่วนเรื่องของผมนะฮะก็เป็นกอดผมเลย อ่าลิ้นพัน
อืม
<coughs> แอม เป็นเรื่องก่อนผมย้ายโรงเรียนนะฮะก็จะเป็นประมาณแบบว่า คุยกันมาสองปีเจอกันตอนเข้าค่ายอ่าหลังจากเข้าค่ายมาก็ไปส่องเขาเอ่อตามคุยกันไปเรื่อยๆทำตามนี้เลยแต่เมื่อก่อนหยอดไม่เก่งไง เออก็เลยไม่ได้แค่นั้นแหละ
แล้วเดี๋ยวเนี้ยอะครับ
อืม เดี๋ยวนี้เหรอ
นี่พลิ้วเลยใช่ไหมครับ
หยอดเก่งเกิน
นี่พลิ้วเลย
เออพลิ้วเลยแบบแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืม
พลิ้วเลย
แต่หยอดเยอะเกินมันเอียน
อ๋อ
ตามนั้นมันมันเอียนอ่ะมันหยอดเยอะคือเบี้ยนอะแบบเฮ้ยเออ ตามนั้นครับ
ก็ ใครโสดสน สนใจติดต่อคุณดอมได้นะครับ คุณดอมตอนนี้ยังโสดอยู่นะครับ
ใช่สนสนใจติดต่อได้นะฮะ
ครับก็ขอบคุณมากครับ
มา
ครับ
เดี๋ยวก็บ้าแล้วโว้ย
<laughs> เอ้าไม่ได้เหรอ
ก็แปลกแล้วโว้ย
อ่ะก็ตอนนี้ทุกคน ได้ผิดตรงไหน
เอ่อก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครนะครับ
โปรโปรโมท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 เฟซบุ๊ก
ผมไม่เปิดใจรับใครครับไปเลย
เอ่อเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก อ๋อ
นี่ครับแต่แซมเขาเปิดรับนะครับทุกคนเลย
ไม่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 รับแต่โล
ทุกเพศทุกวัยด้วย
ขึ้น
ลิเอ้ย
ขึ้น ขึ้น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟซ ต้นด้วยตัว เอส ครับ
<laughs> อะไร
แซมขึ้นต้นด้วยตัว เอส นะครับ เฟซ เฟซบุ๊ก
ใช่ครับ
อะไรอะไรดอมอะไรอะไรดอม
ใช่ครับ
เมื่อกี้หัวเราะอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ๋อไม่ไม่มีโอเค
ไม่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 ผมไม่ได้ทำอะไรผมทำอุปกรณ์
น้ำไทย
ต้องทำหัวร้อน ไม่ร้อนเลยครับจ่า
ใช่ครับจะไม่ได้นอนแล้วนะพวกผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็จากลากันไปก่อน อย่าลืมเป็นร้อนใน
ครับ
อ่ะมันไม่ไม่ไม่มีใครเจอปืนกูเลยเหรอ
ไม่เป็นร้อนในก็ได้ครับ
ครับ
ไม่น่าจะเป็นอะ อยู่แต่บ้าน ไม่น่าเป็นร้อนใน
อย่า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 ลืมเป็นร้อนในนะครับ
ขอให้มีวันที่โชคดีนะครับ
เจอปืนเจอปืนเอาใหม่เทคที่สาม
ไม่ว่า
จะปิดยังไงอ่ะใครจะพูดอะไรพูดก่อน
ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ต้อง สุดท้ายก็แพ้ลานะครับ เพราะว่า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมไปร้อนในครับ
ขอให้มีวันที่โชคดีครับ
เจอปืนผมหายอ่ะ